ลวงลวกอะไร ไล่เก็บของมัน
ไอ้ขี้ไอ้ขี้หมาขี่รถ รถไถ
ได้กี่โมงไอ้ครับ
ขับเร็ว มันอยู่ไหน
มันอะไรเขาไม่ได้ยินเสียงยังเลย
เอาเอาไอ้เหี้ยแม่งกูตายมานี่ มันอยู่เอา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 
เพราะอะไรเหรอวะ
มันอยู่เทิง
มีคนก็มีมันใกล้ก็มี เมื่อกี้มันเริ่มอะไรวะเอาไปเยอะขนาดไหน
ไม่ต้องกินเลย ถามมัน
โอ้โหได้ไหม โอ้ย
คาถาหน้าจิน
มันเป็นคุณนายภาษา เก็บศพกูดีกว่าว่ะ กูฆ่าบาเลยมันจะได้เอ็มโฟ เอ็มโฟมันตามมันก็ขอที่มึงกลัวแค่นั้นแหละ
เลยมีตีนวะ
โอ้โหเฮ้ย
บอกแล้ว
เกิน
เตะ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 
เวอร์เวอร์
กูยิงมาเลยกูยิงมาเลยเอ๊ะกูยิงมาเลยกูกู โรเบิร์ตมาพลาดแล้ว
อ๋อ มันเน็ตปิงไง
ยาปืนอ่ะปืนมากูดิ
ตายแล้วมันเน็ตดีอ๋อ
มาปืนนี่
เขาได้แล้วเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
สี่ห้า
เขาได้แล้วยัง
เลยอ๋อต้องหลายตัวเว้ย
เอาไว้ที่ของนี้
ปืนหิ้วมันก็ยิงไงกันแล้วนะ เน็ตบักดีตายแล้วบัด เกรียนอ่ะ เกรียนจันอ่ะ
ไม่ก็ แล้วก็มาเลยมาดู แต่ยังมีเหรอ ได้ไม่มุมล็อกเลยไปยีแม่
ไปแล้วเลย
นี่กูบ่ปิงน้ำกินเน็ตปิงซื้อ
ไม่ได้ขึ้นมาเลยกูอยู่ปีมันที่ห้าปี
ลงไปเลยวะ
ไม่เคย
วงบีบมาจะไหนมันก็มา
เออพี่ฮะ
ไปเลย
มึงใครเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยกู ได้ยินเสียงมันขึ้นมามันพลาด
เน็ตกูปิงสิวะเอาเบอร์ บวกสามสิบหกเห็นเหรอ
พวกสามสิบสี่เหรอ
<laughs>
ปกติดีโลกอย่างไรขนาดนี้ดูเลย
ตาแรกของเกมตาแรกของวันนะ
นี่ลบเลย
อืมกาลสินนี่ กาลสิน อ้าวเน็ตปิงอ่ะบัดนี้บัดเนาะมันกูเล่นฮะ ตายเพราะเน็ตห้าสิบ เน็ตดีเหรอ
เอ็มเสียงที่จะเห็นมาเตือน
ว่าเกิด
เออเออกูยิง
เออ
โอ้
เข้าที่ดาว
เก้าสิบดาวอีก บักตาด
โซ่หน้าห้อง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มามาลงลงบาซิเลีย บาซิเลียเท่านั้น ปาดหนึ่ง เจอได้ เจอได้บท โดดมา ได้ได้ได้ตายก่อนครับ
ไม่เดินมา
เจอกันครับเจอกัน น่าจะเร็วๆนี้แหละ
Heads up! Enemy dropping close.
เล่นได้เล่นได้
เสียงอะไรเนี่ย
ขอให้ได้ปืนก่อนนะแค่นั้นแหละ
โอ้มา
แหลกวะโอ้เน็ตปิง
ที่ที่เขา ก็มอนดิ
โอ้ยังไม่ได้ปืนแล้วตอนนี้
มันเหมือน
มา เรียบร้อยครับแตกหนึ่ง ไม่เชียสี่เก้า มันอยู่ใส่เอิร์ธ
โอ้ยแม่มันยิงกูอย่างวะมันก็ยิงเหรอวะ
มันอยู่ใส่ มันอยู่เทิงเหมือน นี่ตาเอิร์ธโดนไปแล้วครับ ไอ้ต้องต้องเอาไอ้นี่มามาตรวจสอบก่อน
เบอร์นิว
สักจึกไว้ โอ้ยเต็มเลยว่ะ ไม่ได้หวั่นครับ โอ้โหติดเคียวอ่ะ
ที่อะไร ที่ไปเปิด
ติดเคียวเฉย
บ้านนี้ไม่เกิดเลยไม่รู้อะไร ไอ้ยอมตายไอ้เชี่ยมา ตัวอื่นเลย
เฮียสเนป เอาไปใส่
ก็ได้มันยืนอยู่อ่ะ
ไปใส่ละวะ เฮียล่ะ เอางงงงงงไอ้ควาย
งงใจคาแตกเลย
โอ้ย โอ้ยมันคือคามกำแพงมาได้ปะ จังหวะนี้ครับเราต้องไหล มันมันแหลกๆวะ
โอ้ยแรงนะ
เออเยอะจัง โอ้โหวับไม่ทันครับเฮีย ลายชิบหาย
นอนแล้ว
มันติดเคียว
อ๋อ
เออ อ้อระบาดเสเลนนั่น ไปเลย
จบ
โอ้โห
อ๋อ
มาครับมาครับแสงละวีงามขำ อ่ะเอา เออสามสิบเก้าบาทสามร้อยเพชร เปิดเลขห้องไหน เปิดแหละ นี่ครับเลขห้อง ออกมาแม่ท่าได้นี่ เฮ้ยออกแล้ววะ โบวาว
ไม่บอก
<laughs> ตอนแรกนี่โบวาวเลย
นี่นี่นี่เลยเลยบอกน้องผิด
โบวาว
ไปงานไม่ทันบอก
เออ ว่าโบวาวผมก็มีเป็นหมู่อะ
ไอ้ เมื่อบอกว่าจะไปใส่ที่นี่ โอ้
เขาแม่เข้าแม่รออยู่นะครับเข้าเลยเข้าเลยนี่เก้าเจ็ดสองห้าแปด เจ็ดห้า เก้าเจ็ดสอง ห้าแปดเจ็ดห้า เก้าเจ็ดสองห้าแปดเจ็ดห้า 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 ก็มีอะโบ เก้าเจ็ดสองห้าแปดเจ็ดห้าเร็วเร็วเร็ว กินจัดเนาะ ฝนสิตกอีกแล้วบัดนี้ เกียนจัดเนาะ
โอ้บ้านผมเล่นภาษาอะไร
เว้ย เข้าเกมนี่มันเฮ็ดหยังวะ
มาได้
ฮอดเอา ฮอดห้าสิบเจ็ดตอนนี้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าบ่มานี่ไปเลยเหรอ จะเข้านานปานนั้นบ่อัปเดตเหรอ
ก็คือตอนที่รู้ว่า
อ้อ กดเลยว่ะ เกรียนจัด รอไม่ไหวอ่ะ
ไปละ
เออมันดีแล้ว แซ่ลำ
ไป
ซ้ำเนอะ โอ้ย เอาเน็ตเน็ต แซลัม ทดสอบทดสอบเอา ได้ยินเสียงมั้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ย ทดสอบเทสเทสโอเค
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้ยังมีสไตล์ ตามหนึ่งครับตามหนึ่งใครจะเล่น เออ ลงไหนดีวะ จัตุรัสเคด้า เที่ยโทป่าเลย เน็ตปิงไง นี่เป็นร้อย ไก่เป็นสอง สองตีเหรอ ฮะ รู้จักเหรอ บ่ได้มีบ่ได้ผู้ติดตาม ผู้ติดตามเจ็ดแปดคน ทำคนคอนเทนต์บ่ได้เป็นคอนเทนต์เล่นเกมไหม ลงเลยอะ ได้ได้ปืนคู่ เอาเอาปืนยิงเกอเกอเลยมาให้
โอ้ยเหี้ยกูร่วงเลย
มันอยู่ไสวะ มันอยู่เทิงบ่ บันไดอยู่ไสวะ ได้
เฮ้ย
หน้าเด้อ
เอ้ย สองพี่
อ้า
ร้อย
อยู่ซ้ายมึงอยู่ไสอีก ไม่อยู่เทิงบ่
ถามว่าคือ อาทิตย์
โอ้เน็ตเน็ตเน็ตโอ้ย
ไกล ทำหลอนไอ้วอลไอ้วอล
ไอ้วอลเนี่ย
ว่าได
ซ้ายมือซ้าย
วิ่งหาต่อเลย ตู้ซุปมั้ง
บ่ได้มีตัวสุบ มีโคนี่ มันยิงบ่ได้วะ
มันก็ไม่ลงบ่หา โลกสกิล
มึงคือเก็บของ
มันไปไสแล้ววะ
ฮะ
หายตัว
โอ้ย
เอ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกัน
ตัด
ซ้าย
เนียนเนียนเนียน
หวา
ไม่มีได้ไม่มี
นิสัย
Enemy here.
บ่เห็นเน็ตปิง โอ้ยเน็ตเน็ต
โอ้ยคนโมเห็นเลยเอ้ยโดดลงมาหา
เน็ตปิงไงอ๋อเน็ตเก้าร้อย เอ้ยมาแม่เน็ต ตาย อ๋อเน็ตปิงไง โอ้
ตัวมองเห็นเจ้า
เบื่อว่ะ
ลงสตรีมเลยเหรอ
สุบได้เพื่อนสุบได้
เพื่อนไหวไหม
สุบได้
ไปที่ทีมเดียวกันดีกว่า
ฮะ
ไม่มีไหน เออขึ้นมาเลยเลย
มันก็เยอะเกิน
ไม่ได้
โอ้เน็ตบ่ปิงมันตายแล้วเมื่อกี้นี่ไม่ได้ปิงเหี้ยอะไรนะ พ่อดึนดึนดันดัน อ๋อเน็ตยังปิง ลงรถ
พูดไว้
แล่นมาล้มทับปีนได้ เหยียบเหรียญ
แต่ขึ้นโผล่
ลองทรงแฟน เจิน
เจ้าเราใจคือพลัง โอ้ย
มีตีนเนี่ย
เรียบร้อยมันจะค่อยเลี้ยงกู
ปืนบ่มีจักกระบอกเหรอ จนจัดเลย มีแต่ดาวกระจายเหี้ยเอาไปยังวะ โอ้ได้ไปแล้ว
คือลูกมันต่ออยู่มากหลาย ลองลอง คนยืนได้
โอ้ยเน็ต ออกตั้งหลาย ที่มันยังวะเอ้าลงรถกับอะไรอ่า ลงรถแม่
ลงหมด ขึ้น
เกิดเลยมีคนอีก ไอ้เหี้ย ไม่ กูตีนจะ เหยียบเหรียญกับอะไร
Capturing the revival point.
เฮ้ยพี่เติร์ดดูเขานะ แม่นบอก
เจียนจัดเนาะ เน็ตมันปิงอะเศร้าเลย
แม่งสุดเกิดเกิดอยู่มึงนี่ ผมสามารถหนีได้ต้องสอยกันเท่านั้น